สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดกูสกลเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องผัดสะลาสาวลาวผู้เก่าเนาะพี่น้องบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าบรรยากาศดีแท้ดีว่าพี่น้องมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงงัวครั้งแรกของปีเนาะพี่น้อง คนดูมึงแน่พี่น้อง บรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกในทางใดดำนาในบ่พี่น้องแถวบ้านน้องผัดสะลาเขาเริ่มทยอยดำนาแต่ว่านาเขาบ่ได้เฮ็ดนาเด้อปีนี้พี่น้องหว่านเอาหยอดเอาซื่อๆพี่น้อง พาพี่น้องไปเลี้ยงงัวครั้งแรกของปีสิรอดหรือสิล่วงพี่น้อง เพราะว่าบ่มีคนเลี้ยงอีพอก็หยอดเขาเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศป้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆเนาะ โอ้ยใส่กรุ๊ปก่อน เขาเหลื่อมตา กล้องเขาหาถ้ามันอันน่ะมันสิอยากดำๆเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าคันมันบ่มีแดดมันมักแสงแดดพี่น้อง iPhone เอ้ย Samsung เอ ห้าห้า เนาะพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศแถวนาก่อนพี่น้องเป็นใดๆแหน่ไปเบิ่งกันเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศนะพี่น้อง ข้าวก็กำลังเริ่มอันนั้น แบบว่าใหญ่เติบเลยเดี๋ยวใส่เบิ่งก่อน เห็นบ่พี่น้องปีแต่เก่าสิสอนลงห่วงเนาะ ปีนี้หา หยอดเข่าไว้ ปี แต่เก่านะสิหว่านเอาพี่น้องเอ้ยปีแต่เก่าสีดำเอานี่ ก็สิ เป็นแถวคล้ายๆดำแต่ก็ บ่สู้ดำเนาะพี่น้อง บ่มีคนเฮ็ดพี่น้อง บาดมาหายบาดมาหายเฮาบ่อยากเฮ็ดนา เฮาบ่อยากเฮ็ดเฮาเฮาเมื่อยพี่น้องเฮ็ดนาเพื่อสิแล้วเนาะ นี่นากะมีแต่ไร่ใหญ่ๆเนาะทุกคน ดำสองมื้อจะสิแล้วพี่น้องอืม ไร่นี่ก็กำลังเกิดส่ำใดส่ำหนึ่งมึงเนี่ยน้ำเพิ่นกำลังตก แถวเดินนาเฮาก็หญ้าเพิ่นกำลังเกิดพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้าวหว่านเด้อพี่น้องข้าวตัวเทียงหลุมพู้น เดี๋ยวสิย่างไปหลุมก่อนพี่น้อง โอ้ยไคแต่มันบ่แดดมื้อนี้ ไปอันนั้นพี่น้องน้องหลานะส่วนน้องผัดสะลาไปโลกาเนาะพี่น้องแต่บ่ได้ไปเด้อเพราะว่าเฮา บ่มีคนเลี้ยงงัวพี่น้อง กับเฮาก็ขี้คร้านแล้วนะเฮาเองเฮาก็บ่เฮ็ดเนาะ อันนี้สิเป็นข้าวหว่านพี่น้องทุกคนว่าพี่น้องว่าถี่โพดบ่หรือห่างพี่น้อง แต่สำหรับเฮาคือว่าถี่พี่น้องไผที่เคยหว่านก็เม่นมาบอกเฮาเด้อว่าถี่หรือ ห่างเนาะอันนี้ฮะ เฮาก็บ่ฮู้เฮาบ่เคยหว่านเนาะ ครั้งแรกของปีที่หว่านข้าวแต่น้องผัดสะลาว่าพอดีได้พี่น้องแนมเบิ่งคือสิถี่แต่ว่า ก็งามดีเนาะ แถวหลุมนี่ก็สิประมาณนี้เนาะ พี่น้อง นี่ มะม่วงก็คือสุกจ้าพี่น้องเต็มต้นเลย สุกแท้สุกว่าบรรยากาศดีแท้ดีว่าเนาะ แบบว่ายามนานี่มันก็ หน้ามึงเนี่ยพี่น้องพอดีดำนาเลยแหละนี่ ไห่นี่ก็สิประมาณนี้พี่น้องแต่บ่ซ้ำดำเด้อได้ก็แต่ว่า พอมีคนเฮ็ดเนาะ อยู่นาเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือดีเลย แต่ว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะทุกคน หน้าบริเหตุพี่น้องปีนี้ก็รับสมัครลูกเคยมาเลี้ยงงัวเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวน้องพัสลาก็จะขึ้นไปเลี้ยงงัวเนาะกับหลานเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเด้อ บรรยากาศฝนตกพี่น้องงัวเขาสำนี้เดี๋ยวสิมาปล่อยเนาะ มาพี่น้องย่างลงมาปล่อยงัวมา บรรยากาศอยู่ไห่อยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้อง บ่ได้ไปทางไหนอยู่ไห่อยู่นา ปล่อยงัวก่อน เขาสิไปเลี้ยงงัวให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ
ใครออกตัวหลุมค่ะ
ลุมกับใคร
เอออีแม่บอกให้ใครตัวหลุม ถึงใครเสีย
ใครเห็นยัง
ตัวถึง
งัวปล่อยเลยติโดม
บอก
กูไปจะปล่อยไปจะจับขี่ไปปล่อยไหม
บอกได้
กูไปจะจับ
ไม่แค่กูปล่อย
อีมาไว้ มัน ไม่ได้ปล่อยเสือกจักผูกเห็นยังไม่จะจับขี่มันจับ
ผูกมาก็ของกัน เด้อถ่ายที่นี่เด้อ
มันมาได้มันพองกันนี่ ข่าวอยู่ติ เห็นได้โดม
ให้แม่พี่ได้มาปล่อย
เขาไม่อยากจับพี่น้อง
ของกัน
คนบอกงามมันก็ให้ไปเลี้ยงงัวพี่น้อง
ปิดบ่
บอปิ๊ มันของกัน แม่
อยู่
พี่น้องพวกนี้มันของไว้
งัวน้อยไปไปผูกให้กันกับงัวใหญ่ อยู่
มันของกัน
ลบลบ ลบ
ออกมาเลยพี่น้องไม่ตะขี่พามบุญจับขี่
มันก็จับยากแล้ว
อันนี้ก็สิเป็นเทียงนาเขานะพี่น้องเพิ่นก็กิน หมากมะม่วง กามะม่วง เห็ดมะม่วงแผ่นที่พี่น้อง
ปล่อยที่มันเอาออกบ่ได้ ไหวเอ้ย
โอ้ ไก่งวง ขี้ข้าน ก็เฝ้าแถวแคบนาแล้วเขาก็สิไปนาแถวใกล้ๆแถวนี้หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็สิเป็นฮากะยอดมากับร้านทรายจ้า นี่พี่น้อง อันนี้นี่ให้นี่หาพอดีบ่ถี่บ่ห่างนี่ หวานเบิดเนาะ บ่มีผู้เฮ็ดพี่น้องหาลูกเคยมาเฮ็ดนาเด้อ บ่แม่นว่าเว้าพี่น้องเวลาเผางัวนี่เฮาบ่ฮู้เป็นหยังเฮาอยากหลับพี่น้อง เฮาอยากนอน แบบบ่อยากเฮ็ดหยังเลยนะพี่น้อง อยากนั่งอยากนอนอยู่ แต่ก็จำเป็นได้ต้องมาเลี้ยงเนาะเพราะว่าหาคนดู นี่เขากำลังออกให้เนี่ยพอดีพี่น้องเห็นบ่แบบมันกำลังป่ง มีแต่หายใหญ่ๆเลยนาก็ได้เนาะ เศร้าเด้อมาเป็น แถวนี้กำลังแตกงอกให้เนี่ยอยู่แถวมันนี่แหละเลี้ยงงัวก็สบายอยู่มันบ่ได้มีเขา ร้านก็บ่ได้ใส่สำขยาวพี่น้อง บ่าวดำแห้งบ่ได้ใส่สำขยาวแห้งดำกว่าเก่า
เนี่ย
กินน้ำเอาแห้งอย่างก่อนพี่น้อง <laughs> งัวแปดโตเด้อพี่น้องเอาขายเบิดเนาะ ว่ามันเลี้ยงลายแล้วมันเลี้ยงยากพี่น้องแต่แปดโตก็ยังมาลายคำซ่าเฮานี่บ่เลี้ยงงัว ห้ามไป มื้อนะหาเอาเห็ดปวกอันนี้แหละ เห็นไหมเห็ดปวกเนาะสิเก็บเอานี่ เป็นคนเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องมื้อนี้ ทางกับเพื่อนเพื่อน เกิดมาใส่เกิดไม่น้อยนี่มาพี่น้อง วานนี่ไพ่มาเลี้ยงโดม วานหนึ่งมาไอแม่นะ พี่น้อง ย่างไปเลยเลยพวกนี้ เมื่อยลอยแข็ง เลี้ยงงัวเด้อค่ะ พี่น้องเฮ็ดหยังไง ดอกแข็งแข็งเฮ็ดตะไคร้บ่วะ เฮ็ดกระแป้ง บัดเมื่อสิเอาคำคนบ่เห็นพี่น้องปกไว้ก็เด้อ ยามนี่เขาก็ขุดจีหล่อเบิ่งได้แตกเบิด พูดงัวหาไปพูดเลย แบบว่ายามนี่ต้นน้อยเขาขุดขายพี่น้อง บอนเลี้ยงงัวก็เป็นเดินหน้าเก่าเขาพี่น้องงัวคนอื่นก็มีสองสามจุ่มผมแน่บักละลายนะ บ่มีหญ้าแต่ว่าเลี้ยงไปหั่นแหละพี่น้อง นี่ กินมาหลอกมาแหลกเล่มไปพอได้อิ่มพี่น้องถ้าเบิดมือมันก็อิ่มได้พี่น้องถึงว่าบ่มีหญ้าก็พอได้เล็มย้อนได้ มันก็หาเลาะกินแถวมันนี่แหละพี่น้อง ก็พอได้เล็มอยู่ได้ทางเทิงก็เดินเข้าก็กว้างอยู่พี่น้อง มันเป็นนาเก่าแล้วเขาบ่ได้เฮ็ดหั้นนะ ลานเขาหนังผู้ผู้เพิ่นนั่งผู้เดียวอยู่ผู้นั่งในโทรศัพท์พี่น้อง สักก็นั่งอยู่ซื่อๆหั่นแหละ จะน้อยเฮาก็สิพาพี่น้องเลาะเมืองเลยเนาะมันแดดเมื่อยขี้คร้าน ฮอดห้วยฮอดห้องฮอดหนองคลองบึงเลยป้างัวน้อยๆยังบ่มาอยู่ มา เอ้ยน้ำไหลดิไม่ให้มาเปื้อนเนาะ น้ำต้นตาดพี่น้อง
ตะกี้มันเลยไทย ที่นี่ครับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อน ไล่งัวเมื่อได้ไป เฮาเมื่อน่ะบ่แม่นค่ำเด้อพี่น้องสวยแล้วเฮาก็มากินข้าว ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องก็นอนในเปลเด้อพี่น้อง ยังบ่ได้กินฮอดข้าวซ้ำหนึ่งโมงสองโมงเลยยังบ่ได้กินฮอดข้าวเพลพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องพัสลากับพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเลี้ยงงัวครั้งแรกของปีเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้อง